สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้พาเพื่อนๆนะมาดูห้องใหม่นะครับจากทาง Why Buy แล้วนะครับ วันนี้ก็เป็นห้องที่โครงการ The Base สะพานใหม่นะครับจากทางแสนสิรินะครับทางเราก็ได้มาตกแต่งห้องนะห้องนี้เป็น2ห้องนอนนะขนาดประมาณผมเข้าใจว่าประมาณ50ตารางเมตรเกือบ50อะไรเงี้ยนะแต่ว่าเป็นห้องที่มี layout ที่ สวยดีนะครับก็แล้วก็ตกแต่งสวยด้วยอยากจะพาเพื่อนๆมาดูกันนะครับโซนแรกที่ผมยืนอยู่นะก็เป็น living กับ dining นะให้ดู dining ก่อน นะครับห้องนี้มันมีการปรับเปลี่ยนนิดนึงก็คือ เราจะเอาโซน dining มาไว้ตรงนี้นะครับโดยที่มันจะมีตู้รองเท้าเก่าของโครงการนะโครงการนี้มันเป็นกึ่ง fully furnished นะครับก็คือ เขาให้เฟอร์มาเกือบครบแล้วแหละแต่ว่าทาง Why Buy ก็มาแต่งใหม่นะครับคือของเก่าใช้ได้ก็มา modify นะไหนไม่สวยก็เปลี่ยนทิ้งนะครับอย่างโซนนี้นะที่บอกว่าเป็นโซน dining นะโซน dining เนี่ยเราก็มีการติดแผงกระจกเงานะครับกระจกเงาทองนะเพราะว่าแผงเนี้ยมันอยู่ฝั่งตรงข้ามกับหน้าต่างนะเวลาติดกระจกเต็มแผงไปเนี่ยมันก็จะสะท้อนและทำให้ห้องดูกว้างดูสว่างขึ้นนะครับแล้วก็อย่างโต๊ะนะครับโต๊ะเนี่ยเราก็ทำโต๊ะยาวเลยนะครับเพื่อให้มันนั่งได้4ที่นั่งนะครับแต่ด้วยความที่ระนาบของ พื้นที่ตรงนี้มันไม่ได้เยอะนะเราก็จะทำโต๊ะให้มัน ยาวแต่ว่าความกว้างเนี่ยลดลงมาจากมาตรฐานนิดหนึ่งอย่างตรงนี้กว้างประมาณ65เซนนะครับก็ยังสามารถนั่งได้นะครับนั่งได้สบายเลยนะครับจริงๆเจ้าของอยู่ คนเดียวนะดังนั้นเวลานั่งส่วนใหญ่ก็น่าจะนั่งตำแหน่งที่ผมนั่งเนี่ยมันก็นั่งกินข้าวคนเดียวตรงนี้โต๊ะก็สบายแต่ถ้ามีเพื่อนๆมาจะ gathering กันก็ พื้นที่โอเคอยู่นะครับ ด้านบนนะเราก็จะมีการแขวนโคมไฟนะอันนี้ก็เนื่องจากว่าพื้นที่มันไม่ได้เยอะผมไม่อยากใช้โคมไฟที่มันมีแบบ volume อะไรใหญ่ๆเทอะทะเทอะทะใช้มัน slim slim สีทองเนี่ย slim เท่ๆนะครับแล้วก็ด้านหลังก็แขวนรูปนิดนึงนะครับ trick อีกอย่างหนึ่งนะครับก็คือฝั่งหนึ่งมันเป็นเก้าอี้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยถ้ามันเป็น bench เนี่ยมันก็จะดูเหมือนพื้นที่มันจะดูเปิดขึ้นนะครับมันทำให้พื้นที่ที่ไม่ใหญ่แต่ว่าใส่เฟอร์นิเจอร์ได้ครบครันนะครับด้านหลังก็จะมีช่องแสงนะเนื่องจากห้องนี้เป็นห้องหัวมุม นะครับด้านหลังมีช่องแสงเราก็ใส่เป็นมูลี่ให้นะครับมูลี่ไม้ให้ลูกค้า นะเดี๋ยวผมพามาดูอีกโซนหนึ่งที่น่าสนใจนะตะกี้ dining นะทีนี้มาดูทางเข้ากับ kitchen บ้างนะครับตัวนี้เป็นประตูเปิดนะครับเพื่อจะเข้าห้องมาเขาก็ให้ digital door lock นะครับครัวนี่เป็นสิ่งที่อยากจะพูดถึงมากเพราะว่าครัวเนี่ยถ้าของเดิมเนี่ยมันจะเป็นสีสันแบบ The Base อ่ะเขาอยากจะทำให้แบบวัยรุ่นนิดนึงเขาก็จะใส่สีแบบพิสดารพิสดารสีน้ำเงินสีอะไรเงี้ยซึ่งมันดูไม่ classy นะฮะมันดูแบบดูเลอะเทอะนะครับก็เลย owner เขาก็ให้ไอเดียว่าให้ปรับสีนะครับวันนี้เราก็มาปรับนะเราก็มาใส่ลามิเนต สีให้มันออกแบบ เทาๆน้ำตาลน้ำตาลนิดหนึ่งนะครับ เพื่อจะคุมโทนนะแล้วก็ด้านหลังมันเป็นกระจก สีชาทองเนี่ยมันก็จะดูเข้ากับ feeling ทั้งหมดนะครับ แล้วก็อย่างตรงนี้จริงๆมันเป็นเครื่องซักผ้านะเราก็มาใส่บานใหม่เข้าไปเพื่อให้มันปิดได้นะมันก็จะดูแบบครัวมันดูเต็มขึ้นดูสมบูรณ์ ดูแพงขึ้นนะครับ แล้วก็อย่างพวกเหนือตู้เย็นใช่ไหมเราก็ทำตู้เพิ่มให้ลูกค้าเนี่ยมันก็จะได้มีตู้เก็บของ แล้วก็บังเบรกเกอร์ไปด้วยนะก็ทำให้งานระบบมันครบ แล้วก็อย่างสมัยนี้ครัวถ้าเป็น The Base เนี่ยคอนโดมันเป็น value คอนโดระดับหนึ่ง ด้านบนเนี่ยเขาไม่ได้ทำตู้ให้ แล้วก็ทำตู้เพิ่มให้นะครับ เพื่อที่จะทำให้เหมือนชุดบิวเนี่ยมันสูงสุดขึ้นไป นะก็ detail เล็กๆ น้อยๆแหละ แต่ผมว่ามันทำให้ตรงครัวนี่มันก็ดูครบดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมาก็จะเป็นโซน living room นะฮะ living room เนี่ยตอนนี้ไอโซฟายังไม่มาส่งนะ เจ้าของก็นั่งเป็นแบบพวกเก้าอี้นวดอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นตัวอ้วนๆดูเท่ๆหน่อย นะครับ แต่ที่อยากให้ดู detail นะครับ เนื่องจากว่าเรารู้แล้วว่าตรงนี้ต้องวางโซฟา นะครับ ระยะดูทีวีเนี่ยมันเหลือๆนะ เราก็จะมี การกรุเป็นผนังซี่ๆขึ้นมานะครับ อย่างตรงนี้เอ๊ะทำไมดีกรุเป็นผนังซี่ๆต้องบอกว่าจริงๆแล้วมันเป็นเสานะ เดิมมันจะมีเสาของโครงการอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันก็เป็นเสาที่เทอะทะอยู่ดีมีเสามางอกอยู่ตรงนี้นะครับ วิธีการก็คือเราก็ออกแบบให้มันเป็นผนังตกแต่งนะเป็นไม้ซี่ๆนะครับ มันก็จะดูเหมือนเสามันลดทอนไปด้วย แล้วก็ไม้ซี่ๆเนี่ยพออยู่ในห้องมันจะทำให้ห้องเหมือนมันดูสูงขึ้นนะครับ ห้องมันก็ดูสวย ถัดมาจากเสาเนี่ยมันก็จะเป็นหลืบนั้นหลืบเนี่ยจริงๆถ้าเราตั้งโซฟาเข้าไปเนี่ยหลืบนี้มันก็เป็น waste space อีกเพราะว่าใช้งานไม่ได้ นะครับ ดังนั้นเราก็กุออกมาให้มันเท่ากับแนวเสานะครับ แล้วเราก็ใส่พวกตู้โชว์นะ อย่างตู้โชว์เนี่ยก็จะมี detail ว่าด้านหลังก็จะใส่ back เป็นกระจกเงาทองนะฮะ แล้วก็มีไฟซ่อนนะ เปิดปิดไฟได้ นะครับ แล้วก็ ตรงนี้มันเป็นโซฟาใช่ไหมพอเป็นโซฟาเสร็จ เอ๊ะ แต่เรามีช่องเก็บของเนี่ย ก็จะทำเป็นบานเลื่อน นะครับ ก็เป็น detail เล็กๆ น้อยๆแหละ แต่ผมว่าพวกนี้มันก็ทำให้เก็บของได้เยอะ แล้วก็อย่างที่บอกมันเป็นเก้าอี้นวดใช่ไหม ก็เพิ่มปลั๊กให้ลูกค้าด้วยนะครับ เผื่อจะใช้ชาร์จมือถือเสียบเก้าอี้นวดนะครับ ด้านบนก็ตู้เนี่ยมันติดกับแอร์ ก็ต้องทำเป็นบานเลื่อน นะครับ ก็เป็น detail ออกแบบเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าพวกนี้มันทำให้ห้องมันดูสมบูรณ์ดูครบขึ้น นะครับ ฝั่งถัดมานะฮะก็จะเป็นฝั่งของตู้ทีวีนะ อย่างตู้ทีวีเนี่ย เราก็ทำเป็นบิวเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะกรุผนังตรงกลางให้มันยื่นออกมานิดนึงเพื่อที่เราจะซ่อนไฟซ้ายขวา นะครับ แล้วก็จะมีกระจกเงาอยู่ด้านหลังนะ กระจกเงามันก็ทำให้มันเกิดมิติของความกว้าง แล้วก็มีมิติของ layer ขึ้นมานะครับ แล้วพอซ่อนไฟด้านหลังเนี่ยมันก็ดูสวยด้วย นะครับ ส่วนแผงด้านหลังเนี่ยคือ มันเป็นแผงที่สุดท้ายมันถูกปิดถูกบังไปเยอะก็ไม่ต้องใช้หินอ่อนอันนี้ก็จะใช้กระเบื้องลายหินอ่อนนะครับมันแต่ว่าก็พยายามเลือกลายที่มันออร์แกนิกนะ ดังนั้นลายมันจะดูค่อนข้างสวยค่อนข้างครบทีเดียว นะครับด้านล่างนะฮะด้านล่างก็จะเป็นตู้ทีวีนะในส่วนของตู้ทีวีเราก็ทำเป็นตู้ยาวเลยนะครับแล้วก็ซ้ายขวาก็มีการลบมุมโค้งให้ นะครับมีแบบลิ้นชัก มีอะไรให้ครบนะก็คือพยายามให้ฟังก์ชันเก็บของเนี่ยมันครบแล้วก็ตู้ก็จะเป็นตู้ลอยนะฮะลอยจากพื้นลอยขึ้นมาประมาณ15 เซนนะ ด้านล่างเราก็ซ่อนไฟด้วยนะครับก็ทำให้มันดูครบดูสมบูรณ์นะครับถัดมานะในส่วนของ กระจกนะถึงแม้จะเป็น The Base นะครับแต่ว่าสเปคพวกกระจกเขาก็ให้ความเต็มความสูงนะแล้วก็ เราก็มีใส่ม่านนะม่านโป่งม่านทึบแล้วก็มีบางรางให้ลูกค้านะครับเพื่อให้ห้องมันดูสวยดูสมบูรณ์ขึ้นนะครับแล้วก็ห้องนี้ถ้าเพื่อนๆเห็นในวิดีโอเนี่ย ผนังเนี่ยมันจะทำด้วย ทาสีเอานะผนังนี่คือใช้สีนะครับก็แต่ว่าแทนที่จะใช้สีล้นๆเนี่ยเราก็มีการเดินคิ้วทองหน่อยนะครับให้มันเป็นลากระยะสายตาเข้าไปนะ โอเค ทางเดินตรงนี้บ้างนะตรงนี้เป็นทางเดินที่มันจะแจกไปที่ห้องนอนใหญ่กับห้องนอนเล็กนะ ระหว่างกลางเนี่ยเราก็มีการติดกระจกเงานะกระจกเงาทองตรงนี้มันก็จะทำให้วอลลุ่มของ ห้องมันดูกว้างแล้วก็ทางเดินที่มันแคบเนี่ยมันดูกว้างนะครับแล้วก็ทางเดินเนี่ยก็แขวนรูป นะครับแล้วก็จะมีเดินซุ้มประตูนะถ้าเพื่อนๆดู detail ประตูเนี่ยมันจะมีซุ้มขึ้นมาแล้วซุ้มก็จะวิ่งขึ้นไปสุดนะฮะก็จะทำให้ ห้องมันดูสูงห้องมันดู grand ขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวพาไปดูห้องนอน ใหญ่กัน สำหรับห้องนอนใหญ่นะห้องนอน master นะก็ต้องบอกว่าห้องนี้พื้นที่มัน 40-50 ตารางเมตรมันไม่ใหญ่นะฮะจริงๆแล้วเจ้าของอยู่คนเดียวดังนั้นฟังก์ชันเนี่ยเขาก็จะมีการปรับให้ห้องนอนใหญ่เป็นห้องสำหรับนอนกับทำงานห้องนอนเล็กเป็นห้องสำหรับแต่งตัวนะครับเดี๋ยวพามาดูกัน นะโซนแรกที่อยากจะให้ดูนะฮะก็คือเตียงนะเตียงเนี่ยฐานเตียงเนี่ยเป็นฐานเตียงเดิมของทางแสนสิริที่เขาให้มานะครับแต่ว่าเรามีการเปลี่ยนชิ้นผ้าบุนิดนึงนะครับจากชิ้นของแสนสิริเป็นสีส้มๆแล้วก็แข็งๆเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนให้มันนุ่มๆนะแล้วก็เป็นสีที่เราคุมโทนแล้วนะครับในส่วนของหัวเตียงนะห้องนี้ เราอยากจะทำให้เตียงมันดูเต็มขึ้นนะครับก็จะมีการกรุผนังแล้วก็มีการซ่อนไฟนะอันนี้ก็จะซ่อนไฟเป็นตัวอยู่เลยนะครับแล้วถ้าเพื่อนๆสังเกตมันไม่ได้มีหัวเตียงที่จริงจังเนี่ย ไอ้ตรงที่เรากรุออกมาเนี่ยก็จะกรุออกมาให้สามารถวางของได้วางแว่นตาวางมือถือวางอะไรเล็กๆน้อยๆได้บ้างนะครับแล้วก็หัวเตียงเนี่ยก็ใช้ดีไซน์กระเบื้องลายหินอ่อนแต่ถ้าสังเกตเพื่อนๆดูกระเบื้องนี่มันแทบจะแบบต่อลายเลยมันจะดูสวยลายดูไปในทิศทางเดียวกันนะครับตรงนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ทางดีไซเนอร์กับช่างก็ต้อง ดูด้วยกันนะครับมันต้องซื้อของจริงมาแล้วมาลองวางดูก่อนนะครับถัดจากส่วนหัวเตียงนะก็จะมาที่ ผนังไม้ซี่ๆนะครับตัวผนังไม้ซี่ๆเนี่ยก็เป็นดีไซน์เดียวกับด้านนอกแหละแล้วก็ดึงออกมาใช้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันจะมีการวางตู้วางอะไรที่อยู่ริมนะครับมันก็จะทำให้ผนังไม้ซี่ๆมันไปต่อกับตู้เป็นระนาบเดียวกัน นะครับอย่างริมตรงนี้นะฮะมันก็จะเป็น ตู้นะฮะที่สามารถจะเก็บของได้นะครับด้านบนก็เป็นตู้เหมือนกัน นะก็คือตรงไหนมันเป็นหลืบเป็นเสาเป็นอะไรเราก็พยายามจะวางให้สุดท้ายแล้วผนังมันดูเรียบเสมอกันแต่ว่ามันมีฟังก์ชันเก็บของอยู่ นะครับหรือโซนนี้ก็ตามนะครับโซนนี้เดิมมันเป็น ตู้เสื้อผ้านะครับเราก็มีการย้ายตู้เสื้อผ้าเดี๋ยวพาไปดูตู้เสื้อผ้าที่เคยอยู่ตรงเนี้ยเราย้ายไปอยู่อีกห้องหนึ่งแล้วก็ตรงเนี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นโต๊ะทำงาน นะครับอย่างโต๊ะทำงานจริงๆเจ้าของก็ใช้คอมใช้อะไรเป็นหลักนะก็มีการวาง stand เดี๋ยวเอาหน้าจออะไรมาติดเอาวาง iPad ได้อะไรเงี้ยวางคอมพิวเตอร์ได้มันก็จะ เป็น Work Studio ที่มันดูครบสมบูรณ์ขึ้นนะครับแล้วก็เรามีชั้นวางด้านบนนะเพื่อจะซ่อนไฟอย่างตรงนี้แสงมันก็ลงมาทำให้เวลาทำงานแล้วมันดูพอดิบพอดีกันนะครับแล้วด้านบนก็เป็นชั้นวางของนะไม่ต้องวางของโชว์ก็ได้จริงๆก็จะวางพวกเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่เราใช้ทำงานได้นะครับส่วนด้านล่างก็ปล่อยให้มันโล่งๆเพราะว่าเดี๋ยวจะมีเหมือนเก้าอี้เลื่อนมาใช้งานนะครับตรงนี้ไม่มีลิ้นชัก นะก็ให้ฟังก์ชันมันใช้ง่ายๆนะครับ ถัดมานะครับเดี๋ยวพาไปดูในห้องน้ำนะครับห้องน้ำ ขนาดไม่ได้ใหญ่มากนะแต่ว่าเป็นห้องน้ำที่มีฟังก์ชันที่ครบนะก็ อ่างล้างมือโถสุขภัณฑ์แล้วก็เนื่องจากมันเป็นห้องหัวมุมนะโซนอาบน้ำมันก็จะมีเปิดหน้าต่างออกไปด้านนอกได้สเปคอาจจะไม่ได้หวือหวานะ The Base ก็กระเบื้องชิ้นเล็กๆแต่ก็ ทำให้มันผมว่าฟังก์ชันมันใช้งานได้ครบแหละนะครับอยู่ที่ว่าเราจะบริหารจัดการมันยังไงนะถัดมาเดี๋ยวพาไปดูในห้องนอนเล็กกันนะครับ ภายในห้องนอนเล็กนะครับก็ต้องบอกว่าเดิมห้องนอนเล็กเนี่ยมันไม่ได้เป็นสภาพแบบนี้นะอันนี้เรามีการย้ายในส่วนของตู้เสื้อผ้าจากห้องนู้นเนี่ยมาอยู่ที่ห้องนี้แล้วก็มีการบิวเพิ่ม นะครับวันนี้เดี๋ยวพามาดูกันห้องนี้จากห้องนอนเล็กมันเปลี่ยนกลายเป็นห้องแต่งตัวนะสแลชห้องทำงานหน่อยๆได้นะครับโซนแรกที่อยากให้เพื่อนๆดูก็คือนี่ โต๊ะนะครับอันนี้ก็เป็นโต๊ะแต่งหน้านะแต่ว่าไซส์แบบว่ามาจัดเต็มเลยนะครับกว้างประมาณผมว่าเมตรกว่า นะแล้วก็วางหิน top หินไว้วาลคัสไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ จะเป็นสีไม้นะมีลิ้นชักให้ลูกค้านะครับปึ๊บ ปึ๊บนะครับแล้วก็มีกระจกเงานะครับกระจกเงาก็ส่องเต็มตัวเลยอย่างตอนนี้ผมดูตัวเองครบสมบูรณ์เลยนะครับแล้วเราก็มีการทำในส่วนของไฟกึ่งไฟแต่งหน้าไว้ให้นะครับเวลาเปิดมันก็จะสว่างแต่งหน้าดูแล้วก็สวย นะครับถัดมาก็จะเป็นส่วนของตู้เสื้อผ้านะตู้เสื้อผ้าก็ต้องบอกว่านี่เป็นตู้ของโครงการนะครับเป็นตู้ที่โครงการเขาให้มาอยู่แล้วหน้าตามันก็จะเป็นลายผ้าหน่อยๆนะครับแต่ว่า โครงการให้มาเนี่ยตู้มันสูงแค่นี้เองนะครับเราก็มาทำตู้บานบนต่อให้ลูกค้า นะครับเพื่อให้มันมีช่องเก็บของให้ครบสมบูรณ์ นะครับแล้วก็อย่างถ้าเพื่อนๆดูดีไซน์เลือกสีเงี้ยตรงนี้มันเป็นลายผ้าสีอ่อนด้านบนเราเลือกเป็นลายสี solid สีเทาเข้มขึ้นมานิดหนึ่งมันก็ดูเป็นของมันเป็น on tone กันนะครับมันก็จะดูสวยนะฝั่งนี้ก็เช่นกันนะฝั่งนี้ก็เป็นตู้เสื้อผ้าก็เป็นตู้เดิมนะครับที่เราย้ายมาจากอีกห้องหนึ่งนะครับแต่พอนี้ย้ายมาเสร็จปุ๊บเราก็มาทำตู้ด้านบนเหมือนกัน นะครับมันก็จะดูเหมือนเฮ้ยจริงๆมันดูเป็นงานบิวที่มันดูสมบูรณ์เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ island ตรงกลางนะตรงนี้ก็เพื่อการแต่งหน้าให้การวางอุปกรณ์ที่มันดูครบสมบูรณ์เพื่อมันน่ารักดีก็มี island ตรงกลางนะ island ก็สามารถที่จะเปิด หน้าบานนะเปิดหน้าบาน สามารถที่จะเปิดหน้าบานได้ของทั้งสองฝั่ง นะครับแล้วก็มีลิ้นชักตรงกลางไว้ใหญ่ๆนะไว้เก็บแบบเน็กไทอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นฟังก์ชันของ งานตู้เก็บของที่มันครบสมบูรณ์ขึ้นนะฮะสังเกตห้องนี้มันพื้นที่มันไม่ได้เยอะแต่พอมันวาง layout แบบนี้มันดูครบสมบูรณ์ดูน่าใช้งานดี นะครับ โอเคก็ประมาณนี้เดี๋ยวเราไปว่ากันสรุปกัน ครับ นั่นก็คือทั้งหมดของ The Base สะพานใหม่นะครับที่ผมได้มาตกแต่งที่นี่นะฮะโดยรวมๆก็ถ้าให้สรุปให้เพื่อนๆฟังก็ ที่เนี่ยมันเป็นห้องที่ layout ดีนะเป็นห้องหัวมุมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าห้องมันก็จะมีตำหนิตรงโน้นตรงนี้อย่างเช่นตำหนิเรื่องเสา นะครับเราก็ควรจะบิ้วผนังเพื่อจะปิดเสาไปนะครับหรือว่ามันมี waste space แบบในช่องเนี่ยเราก็ปิด waste space ไปนะครับหรือว่าพวกตู้ built in ที่มันเป็น fully furnished เนี่ยมันบิ้วมาไม่ให้สุดนะครับบิ้วมาไม่สุดเนี่ย เราให้ช่างเราเนี่ยบิ้วต่อไปให้มันสุดเนี่ยมันก็จะดูงานมันดูเต็มดูฟูขึ้นนะครับดูห้องมันเรียบร้อยน่าใช้งานขึ้น นะครับแล้วก็อย่างพวกในห้องนอนเนี่ยเราซื้อคอนโด2ห้องนอนมาบางทีเราอาจจะมาใช้เป็นฟังก์ชัน1ห้องนอนแล้วอีกห้องนอนเล็กเนี่ยเราก็เอามาใช้เป็นฟังก์ชันอย่างอื่นได้ในกรณีนี้เขาก็เอามาเปลี่ยนเป็น walk-in closet นะครับก็เป็นไอเดียให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่าเวลาเราตกแต่งเราต้องทำอะไรบ้างนะครับถ้าใครดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากจะให้ทาง Why Buy เนี่ยเข้าไปตกแต่งนะก็ contact เข้ามาได้เลยนะผมขึ้น contact ไว้ให้นะครับแล้วก็ยังไงฝากกดไลค์คลิปนี้นะครับกดแชร์กด subscribe ให้กับช่อง Why Buy This Condo นะแล้วก็ฝากติดตามเพจ Why Buy This Condo ด้วยละกันทุกๆอาทิตย์ก็จะพยายามเอาผลงานใหม่ๆเอาห้องสวยๆที่ไปแต่งมาอวดให้เพื่อนๆดูกันนะครับโอเควันนี้ไปก่อน สวัสดีครับ